สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเท วิสุงวิสุงรักขณทายาอิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมายังพันเทวิสุงวิสุงรักขณทายาอิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
ก็ถวายพระบุตรยืนขึ้นครับ ถอยหลังไปสัก3 ก้าวครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนมพร้อม แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทั้งหลายท่านที่ เครื่องบูชาพระธาตุพนมครับขอกราบเรียนเชิญครับ โปรดพนมมือนะครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุริมายะ ทักขินายะ ปัจฉิมายะแห่งนี้ โปรดได้ฟังคำกล่าวบูชาองค์พระธาตุพนม และคำอธิษฐานของข้าพเจ้าณบัดนี้ ข้าพเจ้านายอนุกูลพันธนาและกล่าวคำบูชาพระธาตุพนมแทนบรรดาชาวนครพนมที่ร่วมกันจัดงาน ประเพณีไหลเรือไฟประจำปี 2555 ระหว่างวันที่ 23 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2555 ณ บริเวณในเขตเทศบาลเมืองนครพนม และที่วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร ขอน้อมคารวะพระอริยธรรม ของพระชินสีห์ที่เรืองปรากฏด้วยอเนกคุณอดุลยพิภพ ขอเคารพทวยเทพเทวา ผู้ที่มีมหิทราศักดาเดชตลอดทั้งท้าวจตุเทพเวสวรานิช ที่สิงสถิตในวิมานสถาน ทั่วทั้งจักรวาลบรรดามี จงแสดงความสวัสดีเจริญศรีตามระบอบ จงมีความชอบในตน เตชะผลเพื่อประมาณ เพื่อเป็นสุขเกษมสารอันประเสริฐ ก่อเกิดเกียรติสวัสดิ์ ขอจงขจัดพยันตราย เพิ่มความสุขสบายด้วยจิต ประสิทธิ์โดยอุดม อีกประการหนึ่ง ข้าพเจ้าขอน้อมพร้อมใจ อาราธนาดวงพระวิญญาณของท้าวพญาเสนองค์และพญาสุวรรณพิงคา ที่มีพรอุตสาหะร่วมจิตเป็นมหากุศล ได้น้อมพร้อมใจเป็นมงคล ร่วมนิมนต์พระอุรังคธาตุของพระศาสดา ขึ้นสถาปนาไว้ในองค์พระธาตุพนม เพื่อให้ชื่นชมและเคารพบูชาของเทวดาและมนุษย์ทั้งปวง ข้าพเจ้าขออาราธนามเหสักหลักเมืองทั้งสามตน ตลอดจนพญาสัตตนาคา และเทพเทวาทั้งของ ผู้ปกครองรักษา บรรดาที่สิงสถิตใกล้และไกลในภูธร อัมพรสถาน วิมานแมน วาจาอันบริสุทธิ์ เพื่อให้สำเร็จกิจการเป็นอามิตรีกรรม ในมหามงคลพิธีบวงสรวงแด่เหล่าเทพทั้งปวง ที่รักษาพระธาตุพนมมาแต่ก่อนการ จงผ่อนคลายโทษ อย่าได้ถือโกรธ หากสิ่งใดผิดประสงค์จำนงของเทพเทวา จงได้เพิ่มความเมตตาตามคำพรรณนาของข้าพเจ้าทั้งปวง ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์ พร้อมวิญญาณของท่านพญาผู้สร้างพระธาตุพนมทั้ง5องค์ มเหสักหลักเมืองทั้ง3ตน พร้อมพญาสัตนาคาดังกล่าว จงคุ้มครองดลบันดาลให้ชาวไทยทั้งปวง โดยเฉพาะชาวนครพนม จงประสบสุขสวัสดิ์สารให้อภัยโทษ โปรดได้บันดาลให้ทุกๆคน ประสบแต่ความสุขสวัสดีเทอญ
ยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัต โน เอ วังตวังวิชโย โห หิชย สุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก สีเส ปัทวิโป คะเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุนา กินังมโน กัมมังปณิทิ เต ปะทะกินาปะทะ เอนานิกัตวาละพันต เต ปะทะกิเน
ต้องขออภัยท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ เนื่องจากผู้แสดงรำฟ้อนรำตากแดดมานานเข้าไปแล้วจะเป็นลมประเด็นนี้เป็นพิเศษแต่ได้ปฏิบัติติดต่อกันมาทุกปี ในสมัยนายอุทัยนาถปรีชาขณะดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้ริเริ่มฟื้นฟูการรำบูชาพระธาตุพนมร่วมกับเทศกาลไหลเรือไฟในพุทธศักราช 2530 โดยจัดให้มีการรำบูชาพระธาตุพนมที่บริเวณหน้าวัดพระธาตุพนมในภาคเช้าและไหลเรือไฟ จังหวัดนครพนมในภาคกลางคืน ในวันเดียวกันคือในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เพื่อเป็นการฟื้นฟูประเพณีอันดีงามและส่งเสริมการท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาล 41 ได้เลื่อนกลับมาเป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 อย่างเดิมอีก ซึ่งเริ่มตั้งแต่พ.ศ. 2542 เป็นต้นมา พิธีรำบูชาพระธาตุพนมมีชุดรำทั้งหมด 6 ชุดตามลำดับดังนี้ 1. รำตำนานพระธาตุพนม 2. รำศรีโคตบูรณ์ 3. รำผู้ไทย 4. รำหางนกยูง 5. รำไทยยอ 6. รำขันหมักเบง เมื่อเสร็จสิ้นทุกชุดแล้วจะมีการเซิ้งอีสานพร้อมกันเพื่อเป็นการอนุรักษ์ลำเซิ้งอีสาน เมื่อสิ้นสุดเสียงดนตรีจะพากันกราบองค์พระธาตุพนม นับเป็นภาพที่สวยงามประทับใจยิ่งนัก ก่อนที่จะ ฟ้อนรำขอแนะนำผู้ร่วมบรรยายดังต่อไปนี้ครับ อันดับแรกครับ อาจารย์สุนทรพรหมขุนทอง คุณวิทยา แสงทอง คุณปิยพงศ์ตติยรัตน์ คุณจันทิมาเมืองโคตร นางสาวธัญนาถสุวรรณศรี เด็กหญิงมินตรา พงหนงโพ พงหนงโนครับ และกับผมนายพงศักดิ์สังกา
This performance is organized to worship the Phrathat Phanom and to preserve Nakhon Phanom traditions.
The That Phanom worshipping dance has been practiced in this area since the beginning construction of the That Phanom Pagoda. The dances were originally created to show the Isan way of life through clothing, movements, and music. The performances are presented by students from every district in the province of Nakhon Phanom. We hope that you enjoy the beautiful songs and dances.
The first performance is called Phrathat Phanom Regent's Dance. This dance was first performed during the royal ceremony For the ornamental umbrella installation in 1979, the relics tell you the history of Phra That Phanom Shrine, and the dance have been symbolized people devotion to Phra That Phanom. In the annual Illuminate Boat Festival in 1987.
ชุดที่ 1 รำตำนานพระธาตุพนม รำตำนานพระธาตุพนม เป็นการรำบูชาพระธาตุพนม ที่ปรับปรุงมาจากการฟ้อนรำแห่กองบุญ ในเทศกาลนมัสการพระธาตุพนม เราได้นำเอาบทสวดสดุดีองค์พระธาตุพนมทำนองสรพัญญะ มาประกอบกับวงดนตรีมโหรี ซึ่งกล่าวถึงตำนานจึงถือเป็นเอกลักษณ์ใช้รำเปิดงานนมัสการพระธาตุพนมทุกครั้งจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่พุทธศักราช 2522 เป็นต้นมา และในปัจจุบันยังได้นำมารำบูชาพระธาตุพนม ในงานไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนมเป็นประจำทุกปี
รำตำนานพระธาตุพนม สนับสนุนโดยอำเภอธาตุพนมคำขวัญของอำเภอธาตุพนมมีว่า ไหว้พระธาตุพนม ชมวัตถุโบราณ มันแก้วรสหวาน สำราญตายโขงจันโลงวัฒนธรรมก็เชิญชมได้ณบัดนี้ครับ